สวัสดีค่ะลูกค้าค่ะขออนุญาตทำเป็นคลิปนะคะ ตัวนี้เป็นสินค้ามาใหม่ล่าสุดเลยหมวยตั้งหน้าตั้งตารอสินค้าตัวนี้อยู่ครึ่งปีเต็มๆนะคะ เป็นโลชั่นน้ำหอมฟีโรโมนตัวนี้นะคะ ให้กลิ่นหอมมากนะคะ ใครที่ได้ไปนะคะ มีเสน่ห์ดึงดูดกับเพศตรงข้ามและที่สำคัญนะกลิ่นจะเป็นสไตล์แบบหอมละมุนละมุนแบบเรียบหรูดูแพงมากนะใครที่สนใจอยากจะได้เตรียม เอฟ พี่หมวยได้เลย เอาไปลองเลยแล้วที่สำคัญกว่านั้นอีกนะคะ คือโลชั่นตัวนี้มันจะมีส่วนผสมของกลูต้าและวิตามินซีซึ่งตัวนี้นะคะมันจะทำให้ผิวเราดูกระจ่างใสขึ้นนะคะอ่ะตัวนี้นอกจากจะบำรุงผิวนะคะทำให้ผิวเราดูนุ่มชุ่มชื้นไม่แห้งไม่กร้านแล้วหนาวนี้เอาไปลองใช้ได้เลย ประมาณหนึ่งเดือนเห็นผลแล้วค่ะนะคะ ผิวจะเริ่มกระจ่างใสขึ้นกระจ่างใสขึ้น ตัวนี้พี่หมวยเป็นสินค้าตัวเดียวที่ตั้งใจทำออกมามากๆเลยนะคะ ในวันนี้สินค้าตัวนี้นะคะ เป็นสูตรลับเฉพาะของสาวญี่ปุ่นเลย วันนี้มีสูตรเดียวในไทยมีที่นี่ที่เดียวในประเทศไทย ราคาตอนนี้เรากำลังจัดโปรโมชั่นพิเศษให้ลูกค้านะคะใครสนใจอยากจะได้กดหนึ่งแชร์ เอานาทีทองของหมวยไปได้เลยนะวันนี้หมวยจะให้เป็นนาทีทองสำหรับใครที่เห็นวิดีโอนี้ เนื่องจากตัวนี้ยังไม่ได้เปิดรับตัวแทนเลย เป็นสินค้ามาใหม่ล่าสุด ใครที่สนใจให้พิมพ์ได้เลยสอเสือ แปดสิบแปด นะคะ รหัสทับจำนวนปกติ สี่สิบเก้า ลดเหลือ สองร้อยเก้าสิบ บาท ขนาดใหญ่ สามร้อยมิลลิลิตร นะคะ สองร้อยเก้าสิบ โอนเงินส่งฟรี เก็บเงินปลายทางก็ส่งฟรีนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นเนื้อแบบคล้ายๆเป็นเนื้อเจลนะคะ จะซึมผ่านผิวได้ดี แล้วลูกค้าใช้ไปเลยว่ากระปุกนี้ใช้ไป สอง เดือน สาม เดือน สี่ เดือนใช้ไปเลยค่ะ ไม่ต้องเปลืองนะคะ ใช้อย่างประหยัดประหยัด แล้วกลิ่นของมันจะหอมติดเนื้อติดตัวหอมนานทั้งวันนะคะ อย่างที่หมวยบอกค่ะมันเป็นโลชั่นน้ำหอมฟีโรโมน ซึ่งจะบอกเลยว่ากลิ่นนี้เป็นอัตลักษณ์เลยนะคะ ซึ่งจะไม่มียี่ห้อไหนหรือแบรนด์ไหนมีแบรนด์นี้นะคะของเราเนี่ย และที่สำคัญเนี่ยทาหน้าได้นะ นอกจากทาผิวทาหน้าก็ได้ทาได้ทั้งผิวกายเลย ได้รับเลขอย.จดแจ้งอย่างถูกต้อง ดังนั้นใครสนใจอยากได้พิมพ์ได้เลยนะคะ เชื่อใจได้เลยว่าแบรนด์นี้ได้คุณภาพแน่นอนนะคะสอเสือ แปดสิบแปดทับสองร้อยเก้าสิบ ถ้าใครเอามากกว่านั้นแคปจอแล้วทัก inbox ถ้าพิมพ์แล้วระบบไม่เด้งแคปหน้าจอแล้วทักข้อความเพจหาน้องๆแอดมินได้เลยนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดพี่หมวยปล่อยโปรนี้นะคะ ภายใน สาม วันนี้เท่านั้นในราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ